เป็นเจ้าของแบรนด์เป็นเจ้าของสินค้าอยากจะขายของใน TikTok Shop แต่ว่าไม่อยากขายเอง อยากให้คนอื่นมาช่วยขายทำยังไงมาดูกันเลย ตอนนี้ TikTok Shop เนี่ยกำลังเป็นกระแสอีกรอบหนึ่งนะฮะ เพราะว่าตอนนี้เขาเปิดให้กับบรรดาครีเอเตอร์หรือว่าคนที่เล่น TikTok แบบธรรมดานะครับ แต่ว่ามีผู้ติดตามเนี่ยเข้ามาสร้างรายได้กัน โดยที่ไม่ต้องขายสินค้าของตัวเอง แต่เป็นสินค้าที่แบบเจ้าของแบรนด์เนี่ยเขามาวางขายแล้วแบ่งค่าคอมมิชชั่นกัน ดังนั้นนะฮะมันเลยทำให้มีคนมาช่วยเราขายเยอะมากเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการไลฟ์หรือการทำคลิปวิดีโอนะครับสำหรับคนที่เป็นเจ้าของแบรนด์นะฮะ มาดูกันนะฮะว่าทำยังไง หลังจากที่สมัครตัว TikTok Shop ไปแล้วนะฮะผมก็แนะนำให้คุณมาดูตรงนี้ฮะนี่คือหน้าจอของตัว TikTok Shop เนาะให้คุณไปดูตรงนี้นะฮะมันจะดูได้ผ่านคอมพิวเตอร์เท่านั้นนะครับนี่ไปดูตรงนี้นะฮะหรือโน้ตบุ๊กก็ได้นะจ๊ะเนี่ยฮะการตลาดกับพันธมิตรนะฮะกดคลิกลงไปปั๊บนี่ฮะหลังจากนั้นเจอหน้านี้เลยนะครับสิ่งที่เจ้าของธุรกิจนะฮะจะต้องดูก็คือตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นแผนครับ แผนเนี่ยจะมีอยู่ 3 แบบนะ แผนเริ่มต้นเลยคือแผนร้านค้าครับ หมายความว่าผลิตภัณฑ์ทั้งหมดของคุณหรือว่าสินค้าของคุณเนี่ยที่อยู่ในตัวช็อปเนี่ยคุณจะเอาไปลงให้คนอื่นขายนะ เช่น คุณอยากจะแบ่งส่วนแบ่งให้กับเขาเท่าไหร่เขาขายได้เขาเอาเป็นเปอร์เซ็นต์ของยอดขายนะนี่ฮะปกติก็จะตั้งอยู่ที่ประมาณเขาเรียกว่าแล้วแต่เราเลยนะครับนี่ฮะส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณสัก 10%นะเช่น วางไว้ 10%ใช่ไหมฮะคนที่เขาขายสินค้าให้กับเราได้เนี่ยเขาก็จะได้รับเงินไปเลย 10%จากยอดขายจ้า อันนี้คือเขาเรียกว่าจะเป็นการทำทั้งร้านเลยนะครับ ส่วนแบบที่2เนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าเป็นแผนแบบเปิดนะครับ อันนี้มันจะต่างจากตัวแรกตรงที่ว่าแผนแบบเปิดเนี่ยจะเอาไว้ใช้ในการให้คอมมิชชั่นครับสินค้าทีละตัวนะฮะเช่นเราเลือกมาแบบนี้ใช่ไหมฮะ หลังจากนั้นฮะกดถัดไป แล้วหลังจากนั้นครับเราสามารถที่จะเลือกได้นะฮะว่าไอ้ตัวเนี้ยเราจะสร้างคอมมิชชั่นให้เท่าไหร่เนี่ยเราใส่ไปเลยนะครับผมตามที่ต้องการนะ1ถึง 80%แล้วแต่คุณฮะคุณอยากให้เท่าไหร่ให้ไปเลยสำหรับตัวที่3นะครับตรงนี้เขาเรียกว่าแผนแบบกำหนดเป้าหมายอีตรงนี้แหละเป็นตัวที่เราสามารถจะให้เฉพาะ TikToker หรือว่า Creator ที่เขาอ่ะมีคนดูเยอะๆนะครับแล้วเราก็เชิญเขามาร่วมแจมร่วมจอยนี่ทำยังไง เราก็แค่กดเลือกตรงนี้นะฮะนี่คลิกลงไปปั๊บนะแล้วก็กดถัดไปฮะหลังจากนั้นครับเราก็มาเลือกเลยฮะว่าเราจะสร้าง Creator เลือก Creator เนี่ยเข้ามาจอยเข้ามามีส่วนแบ่งกับตรงนี้ฮะเท่าไหร่เลือกได้สูงสุดอยู่ที่ 30 คนนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีแบบง่ายๆนะฮะที่คุณสามารถจะทำได้ถ้าสมัครตัว TikTok Shop ไปแล้วเรียบร้อยนะครับแต่ว่า key ของมันมันมีมากกว่านั้น ในเรื่องของการที่จะไปดูว่าใครที่เหมาะสมกับสินค้าของคุณนะครับอันนั้นคุณจะต้องเข้าไปที่ตัว Creator Marketplace นะครับถ้าใครสนใจนะฮะพิมพ์คำว่าสนใจเดี๋ยวจะเอามาพูดให้ฟังนะจ๊ะ